สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเควันนี้เจอกับน้องจ๋า นี้เรามาดูกล้วยไม้ตัดดอกกันอีกตัวหนึ่งค่ะคืออะไรคะ
ครับ ตัวนี้เป็นกล้วยไม้ตัดดอกชื่อว่า แอคโคเซนต้า ครับ
แอคโคเซนตา
แอคโคเซนต้าเป็นลูกผสมที่มาจากแวนด้ากับแอคโคเซนตัมจะเป็นสกุลใหม่ชื่อแอคโคเซนต้า
อืม
มันจะออกดอกได้ค่อนข้างจะดีกว่าแวนด้าครับมันจะออกดอกได้ค่อมแวนด้า ตัวนี้3รอบแวนด้า2รอบ
อืม
แล้วแอคโคเซนต้าเนี่ย ดอกบานได้นานตัดช่อไว้เนี่ยสามารถอยู่ได้ประมาณ 1-2 สัปดาห์ ที่แบบตัดเสียบจากกันตัวนี้ก็เลยเป็นอีกชนิดหนึ่งที่เขา
อ่า
เอาสำหรับแบบว่าตัดดอกแล้วก็เอาไว้ไปจัดงาน ทำซุ้มทำอะไรเงี้ยครับเหมือนเป็นไม้ตัดดอกเหมือนกันอีกชนิดหนึ่ง
ก็คือได้ดอกไวเหมือนหวาย
ใช่ครับได้ดอกไวเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ได้ไวเท่าหวายครับหวายนี่จะประมาณ
แต่ อืม
1-3 สัปดาห์จะได้ตัด1ครั้ง
อืม
คือ2 เดือนจะได้ตัดประมาณ3รอบแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะคือจะประมาณสัก2 เดือนถึง2 เดือนครึ่งจะได้1รอบ แต่ว่ามูลค่ามันจะมากกว่าครับ
แต่ หมายถึงตัวนี้เหรอคะ
ตัวเนี้ย ใช่ครับราคามันจะแพงกว่าประมาณ 3-4 เท่าของหวาย
โอ้ ไซส์นี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ถ้าอย่างดอกครับถ้าดอกเนี่ยก็จะช่อละประมาณ8-12 บาท
อ๋อแค่ดอกตัดดอกขาย
ใช่ครับถ้าช่อหนึ่งก็ประมาณ8-12 บาทถ้าหวายก็จะอยู่ช่อละ3-7 บาทแล้วแต่
อ๋อ
มันก็จะถูกกว่าพวกนี้มันก็จะ ถ้าเทียบไปแล้วกลไกการเงินมันก็จะพอๆกัน
อืมเพราะว่ามันออกช้ากว่า
มันจะคล้ายๆกัน ใช่ครับราคาก็จะสูงกว่า
อ่าแบบนี้
แต่ถ้าเป็นต้นที่ขายอย่างเงี้ยก็ต้นละ100
ต้นละ100
ใช่ครับต้นละ100 บาท
ก็ดูแลก็เหมือนกล้วยไม้ทั่วไปเลย
ใช่ครับเลี้ยงง่ายหมดดอกตัดก้านดอกตัดราก แล้วก็จะออกดอกใหม่
ทำไมเราต้องตัดรากอะคะ
คือตัดเพื่อให้กระตุ้นให้พืชเขากระตุ้นฮอร์โมนออกซินออกมาครับ เพื่อให้เขาแตกรากพอแตกรากปุ๊บเขาก็จะเริ่มดันฮอร์โมนขึ้นไปต้นมันก็จะแปลงฮอร์โมนออกซินกลายเป็นไซโตไคนินซึ่งเป็นการระบบการทำงานของดอกอีกเหมือนเดิม
อ่า
แต่ถ้าเราไม่ตัดเนี่ยกว่าที่มันจะเริ่มกระตุ้นฮอร์โมนออกซินเนี่ยก็ต่อเมื่อมันได้สารอาหารที่เพียงพอ มันก็จะไปผลิตฮอร์โมนออกซินแล้วก็จะมาออกดอกบางครั้งที่เวลาเราไม้พวกเนี้ยเอาไปเลี้ยงเราไม่มีดอก นานมากกว่าจะออกดอกเพราะหนึ่งเลย เรา หลังจากที่เราหมดดอกอ่ะเราทำไม่ถูก
อืม
เราไม่ตัดก้านดอกเราไม่ตัดรากดอกมันก็จะออกได้ยากหน่อย
เวลาเราจะตัดรากอะค่ะมันจะต้องประมาณไหนคะหรือว่าดอกมันเหมือนจะโรยไปแล้วเราก็ตัดทั้งดอกทั้งรากค่ะ
คือถ้าเวลาตัดรากก็ตัด 50% ของรากที่มีอยู่อย่าเกินนี้
อ๋อ
คือหมายความว่าสมมติว่ารากมีแค่นี้ เราก็ตัดประมาณนี้นี่อย่างเงี้ยพวกนี้เราก็ตัดออกเลย
ค่ะ อ๋อ
ตัดแค่นี้ก็ได้ถ้าอย่างรากมันยาวอย่างนี้เราก็ตัดประมาณนี้
ค่ะ อืม
หมดดอกตัดก้านดอกเราก็ตัดราก
อ๋อ
อย่างเงี้ยรากมันก็จะงามสังเกตไหมครับรากใหม่จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเสมอ
อ๋อใช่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 
เนี่ยอย่างเงี้ยพอตัดใช่ไหมอันเนี้ยเห็นไหมครับรอยตัดรากปุ๊บ
อ่า
แล้วก็รอบหน้ามันก็ออกรากมันก็จะเยอะขึ้นรากมันก็จะใหญ่ขึ้น
อ๋อ
รากเก่าๆจะไม่ค่อยมีประโยชน์
อืม อืม
มันก็จะเกิดขึ้นใหม่แล้วมันก็จะ
อืม
แล้วมันก็จะออกดอกได้เร็วขึ้น
อ๋ออันนี้ก็เป็นวิธีเนาะที่เพราะบางคนอ่ะก็ดอกก็ไม่ค่อยอยากจะตัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะก็ให้มันโรยไป
แล้วก็ปล่อยให้รากยาวเกินไป
อ๋อ
ไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ
อ๋อโอเค มันสามารถตัดแต่งได้เรื่อยๆเลยสำหรับกล้วยไม้
ใช่ครับ ใช่ครับต้องจริงๆต้องตัดทุกๆประมาณ3-4 เดือนตัดรากหนึ่งครั้ง
อ๋อ3 ถึง 4 เดือนนะคะตัดรากหนึ่งครั้ง
ใช่ครับ
ก็เป็นวิธีการที่กระตุ้นดอก
ใช่ครับ
ให้ที่ดี
ถึงแม้เป็นไม้ที่ออกดอกปีละหนึ่งครั้งก็ต้องตัดครับ
อ่า
ตัดเพื่อให้เขากระตุ้นการแตกใบไปเรื่อย แต่ถ้าเราไม่ตัดอ่ะมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในสภาวะอากาศ
อืมอืม
เพราะถ้าเขาอยู่ตามธรรมชาติแล้วมันจะมีช่วงระยะเวลาที่ร้อนแล้วก็แล้งแล้วก็มาฝน แล้วก็หนาวมันก็เลยต้องออกดอกตามระบบเขาแต่พอมันอยู่ที่บ้านเราเรารดน้ำเขาตลอดเขาก็ได้แค่เพียงอย่างเงี้ยตลอดแต่เขาก็จะไม่มีการกระตุ้นโดยระบบธรรมชาติเขาเราต้องกระตุ้นเขาแบบนี้
อืม อืม โอเคแล้วไอ้ตัวเนี้ยค่ะริชอบแดดเยอะมากแค่ไหนคะ
จริงๆก็แสงก็รับแสงประมาณ40
แสง
30-40%
30 ถึง 40%
ใช่ครับ
นี้เลี้ยงง่ายพอๆกับหวายหรือว่าหวายเลี้ยงง่ายกว่าคะ
จริงๆก็เลี้ยงง่ายพอๆกันครับแต่ว่าระยะการออกดอกหวายอ่ะมันจะถี่กว่าแล้วหวายเนี่ยจะโตได้ไวกว่า
อ่า
มันจะรู้สึกว่าหวายมัน
อืม
เหมือนมันเลี้ยงง่ายแต่จริงๆแล้วมันก็พอๆกันครับ
อืมโอเคกระถางพวกนี้ก็จะอยู่ไซส์กระถางนี้ก็จะอยู่120อ๋อ100
100 ถึง140 บาทแค่เนี้ยครับ
100 ถึง 140 บาท
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะราคาจะอยู่ประมาณนี้100 ถึง 140
อืมไม่เกี่ยวกับสีใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวกับสีครับมันมีทั้งหอมแล้วก็ไม่หอม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
หอมถ้าในนี้มีอันไหนหอมบ้าง
ถ้าอย่างตัวเนี้ยก็หอมแต่หอมไม่เยอะเท่าไหร่
อ่าตัวนี้ก็จะหอมมีชื่ออะไรอะคะ
ใช่ครับอย่าง ตัวนี้ชื่อว่าระพีพัฒน์ครับ
ระพีพัฒน์
ใช่ครับ
ใครอยากได้ตัวไหนเนี่ยก็ทักไปหาน้องจ๋าเลยนะคะอันนี้ตัวแบบหอมระพีพัฒน์อ่ะตัวนี้ไม่หอม
ครับ อย่างตัวนี้ก็หอม
อ๋อหอม
อันนี้หอมหอมมาก ชื่อว่าโพธิสารครับ
ชื่อว่า โพธิสารนะคะออกสีเหลืองชมพูนะคะเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วมันก็มีแบบ
โพธิสาร
ถ้าอย่างพวกเนี้ยมันก็จะไม่หอมได้สวยแต่ไม่หอม
อ๋อเป็นพวงพวงออกมาเลย
ใช่ครับ
แบบนี้ชื่อว่า
อันนี้ ไพริเวอร์ครับ
ไฮริเวอร์นะคะโอ้โอเคไอที่เป็นช่อๆแบบนี้บางทีก็สวยอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับสวยอย่างเดียวบางทีก็ไม่หอมบางตัวก็หอม
อ่า โอเคใครสนใจก็ทักน้องจ๋าไปได้เลยนะคะเพราะว่าจะทิ้งข้อมูลติดต่อของน้องจ๋าไว้ตลอดทั้งคลิป
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะน้องจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ